นี่ก็ ส่วนประกอบของกุ้งฟูนะครับนี้เนื้อกุ้งล้วนๆนะครับนำไปบดไปปั่น ให้เละ ส่วน นี้ก็เป็นตัวกุ้งนะครับ สับพอประมาณนะครับเพื่อจะนำไปใส่รวมกับ ที่บดไว้นะครับ เพื่อให้โชว์วัตถุดิบนะครับ นี่ครับเรียบร้อยส่วนกุ้งนะครับ ที่จะนำมาโชว์เป็นหัวเป็นหางครับ ใช้มีดปลายแหลมแทงให้ทะลุ จากนั้นก็จะนำไป ทอดครับม้วนก่อนนะครับเอาหางสอดเข้าไปตรงนี้ที่เราแทงนะครับอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ใช้กุ้งตัวโตๆนะครับกุ้งฟูตัวละหนึ่งขีดนะครับ ไปทอดเลยครับ ทอดเลยนะครับนี่ ทอดส่วนหัวส่วนหาง ส่วนก้ามนะครับ ใส่ไฟ นี่ก็สุกแล้วได้ที่แล้วครับตักขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวเอาไปเรียงบนจานหรือกล่อง ที่เราจะใส่ กุ้งฟูเพื่อนำไปส่ง ก็เป็นเนื้อกุ้งฟูนะครับ คนให้เข้ากัน สูตรเด็ดเคล็ดลับส่วนของครัวกุ๊กศรีนะครับนี่ ใช้เนื้อกุ้งล้วนๆนะครับ ดูครับดูครับฟูแล้วครับโอ้โห หอมนะครับ กรอบอร่อยนะกินคู่กับน้ำจิ้ม มะม่วงนะครับ ดูครับเนื้อกุ้งครับเนื้อกุ้งล้วนๆครับ กุ้งเป็นกุ้งนะครับ ขายไม่แพงครับชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ พร้อมกับตัวกุ้งอีกสองตัว ตัวใหญ่ๆนะครับกล้ามใหญ่ๆ ดูครับดูครับเนื้อกุ้งครับโอ้โห น่ากินน่ารับประทานมากเลยนะครับนี่ จิ้มกับน้ำจิ้มมะม่วงละโอ้โห อร่อยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับสลัดน้ำมัน พร้อมกับนำไปใส่ภาชนะที่จะนำไปเสิร์ฟไปบริการลูกค้านะครับ